ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนมือใหม่หัดแต่งรอบนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของอายไลเนอร์กันนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนทุกคนเขียนอายไลเนอร์ถ้าเราเป็นเราคนเดียวเรารู้สึกว่ามันจะเห็นแบบที่ไม่ชัดพอ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตาจากคนรอบตัวเรานะคะ ทั้งหมด 4 คนที่มีรูปตาที่แตกต่างกัน มาลองเขียนให้ดูว่าตาแบบนี้เขียนแบบไหนสวย เขียนแบบไหนเข้าใช้อะไรดีนะคะ จะสอนค่อนข้างละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นอยากลองเขียนอายไลเนอร์แต่ไม่รู้ว่าแบบไหนเข้ากับตาเราก็มาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่า 4 คนที่เราคัดมาให้เนี่ยตาไม่เหมือนกันเลย มาดูกันได้เลยค่ะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์จ้า ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเกิดขึ้นมาจากว่าตอนที่เราแต่งหน้าแฟนคลับอะหลายคนบอกว่าอยากให้เราสอนแต่งตาหลาย ๆ แบบให้ดู แต่รอบเนี้ยเราก็เลยเอาคิดว่าให้มาดู everyday look มากที่สุดเป็นการเขียนอายไลเนอร์ละกัน เพราะเราเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะยังมีปัญหาอยู่เลยว่า เฮ้ย เราควรเขียนยังไงดีให้สวย วันนี้product ที่เราจะใช้สำคัญมาก ๆสำหรับการเขียนอายไลเนอร์ก็คืออายไลเนอร์ อายไลเนอร์ที่เราจะมาใช้ในการเขียนตาทั้งหมดวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นของเดจาวูนะคะ ทั้งหมด 3 รุ่นที่ขายดีของเขาเดี๋ยวก่อนไปเริ่มเขียนเนี่ยเราขอพูดถึงอายไลเนอร์ที่วันนี้เราจะใช้กัน 3 อันนะคะ ว่าแต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงบ้าง ใครคิดอะไรไม่ออกก็คือเดจาวูเดจาวูเขาเป็นอะไรที่ดังมากๆนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ สีเขียวอันนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเดจาวูนะคะ Dejavu Lasting-fine A Cream Pencil นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวดินสอเขาจะเป็นแบบเกลียวหมุนแบบนี้ ซึ่งตัวแท่งเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบหัวตัดแบบนี้เลย ปลายดินสอทรงรีนะคะ เนื้อนุ่มเขียนง่ายติดทนมากคนหนังตามันก็สามารถใช้ได้อ่อนโยนไม่ซึมลงผิว แล้วก็มีสารบำรุงเปลือกตาด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สี จะมีสี Real Black Dark Brown Pure Brown แล้วก็ Classic Brown ค่ะ เวลาจะใช้รุ่นนี้นะคะ เทคนิคคือให้เราอ่ะแกะออกมาแล้วก็warm ที่มือก่อน แล้วก็ค่อยเขียนนะคะ มันจะทำให้ติดทนมากขึ้น ตัวต่อไปนะคะจะเป็นแท่งสีนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Dejavu Lasting-fine E Brush Liquid นะคะ เป็น Liquid Eyeliner สูตรฟิล์มปลายพู่กันนะคะ ให้เส้นเรียวเล็กคมชัดทำให้หางตาดูเฉี่ยวคม เนื้ออายไลเนอร์จะกลายเป็นแผ่นฟิล์มช่วยให้เส้นขอบตาเนี่ยคมชัดขึ้นแม้เหงื่อออกนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สี Dark Black Medium Brown แล้วก็ Black Brown ค่ะ อันนี้เป็นอีกตัวที่ขายดีมากๆของเขา แต่ว่ามีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับใครที่ชอบความหัวเล็กกว่า แบบตาเล็กๆ อยากได้เส้นที่มันชัดๆเลยก็จะเป็นรุ่นสีม่วงอันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ Dejavu Lasting-fine E Short Brush Liquid นะคะ ตัวนี้เขาเป็นตัวออกใหม่ล่าสุดหัวแปรงสั้นแค่ 5 mm นะคะ จะได้เส้นเรียวเล็กคมชัดลุคธรรมชาติ ปลายแปรงสั้นช่วยป้องกันไม่ให้แปรงงอ แล้วก็ทำให้วาดเส้นที่มีความละเอียดเป็นพิเศษได้เป๊ะแล้วก็ง่ายกว่า ตัวเนื้ออายไลเนอร์เนี่ยจะกลายเป็นแผ่นฟิล์มช่วยรักษาเส้นขอบตาให้คมชัด ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีก็คือ Deep Black Medium Brown แล้วก็ Black Brown ค่ะ วันนี้เราจะใช้อายไลเนอร์ทั้งหมด 3 รุ่นนี้นะคะ คิดว่าค่อนข้างครบ เดี๋ยวมาดูกันว่าตาแต่ละคนจะใช้แบบไหนกันค่ะ เริ่มด้วยคนแรก ตาบิงนะคะ เป็นตาคนแรกสาวๆเอเชียน่ะน่าจะมีตาทรงเดียวกับเราเยอะ เป็นตาสองชั้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เอาง่ายๆก็คือเบ้าแบบหมวยๆแบบนี้แหละ เป็นตาทรง thin almond eye นะคะ ก็ถ้าเห็นรูปก็คือจะเป็นแบบเม็ดแอลมอนด์เล็กๆอย่างเงี้ยของเราจะไม่ได้กลมมาก แล้วก็จะไม่ได้รีมาก แต่ว่าจะมีชั้นตาที่เห็นชัด แต่ว่าเป็นชั้นตาเล็กๆนะคะ ปกติเวลาเรากรีดอายไลเนอร์ถ้าเราแนะนำสำหรับคนที่มีรูปตาแบบบิงนะคะ คือให้ใช้ 2 แบบในการกรีดนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้เส้นที่เป็นเมจิกเขียนอย่างเดียวอะที่เป็นปากกาเขียนอย่างเดียว มันจะทำให้คมไปแล้วมันจะไม่สวยที่เราแนะนำนะคะ ให้ทุกคนใช้เป็นพวกเนื้อครีมแบบนี้นะคะสำหรับบิงอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าหน้าเราเป็นคนเอเชียแล้วก็เป็นค่อนข้างสายเกาถ้าให้แนะนำเลยอายไลเนอร์ที่ควรใช้นะคะ แนะนำว่าน่าจะต้องเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆไม่ก็น้ำตาลอ่อนจะสวยกว่าสีดำวันนี้นะคะ สีที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่างแรกเลยที่เราแนะนำนะสำหรับคนตาแบบเราอะห้ามเขียนลอยขึ้นมาบนเปลือกตาเลยตั้งแต่หัวตาผิด จะทำให้หน้าตาดูประหลาดไปเลย เพราะมันจะยิ่งทำให้ชั้นตาตรงนี้ดูแคบลง สิ่งที่เราแนะนำคือใช้เนื้อครีมอะเขียนด้านในอย่างนี้คือปกติถ้าคนตาแบบเราเราแนะนำว่าให้เขียนเป็น inner คือบางคนอ่ะชอบเข้าใจผิดว่า inner คือถลกเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะทุกคนมันคือแค่เขียนชิดกับโคนขนตาด้านในมากที่สุด ถ้าเทียบสองข้างตาข้างนี้มันจะดูโล้นมากแล้วยิ่งเวลาเราปัดมาสคาร่าขึ้นมา มันจะยิ่งทำให้เห็นตาด้านในแล้วมันจะดูไม่สวย เพราะฉะนั้นคือให้เราเติมแค่ให้ข้างในดูมีสีพอ เทียบให้ดูสองข้างของการเขียน inliner นะคะ มันจะทำให้ตาเราดูชัดขึ้น ถ้าเป็นคนตาแบบเราเราแนะนำว่าให้ลากตรงนี้ต่อ พอมาถึงตรงหางตาช่วงเนี้ย เราจะไม่ลากลงอย่างนี้แหละ เราแนะนำว่าให้ขึ้นมาบนนี้
You never feel the way I
ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าคนตาแบบเราอ่ะไม่ควรเขียนอายไลเนอร์ตก เพราะว่าความที่ตาเป็นคนที่ตาสั้นด้วยถ้าเขียนอายไลเนอร์หางตกอ่ะส่วนตัวคิดว่ามันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับรูปตาแบบนี้ สิ่งที่เหมาะคือการลากไปเลยให้มันตามรูปตา ก็คือลากไปเส้นแรกปุ๊บเส้นด้านล่างเราจะค่อยๆลืมตาขึ้นให้มันดูกว้าง เสร็จแล้วเราจะเอาจากชิดขอบตาตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลากขึ้นไปให้มันประกบกันแล้วก็ค่อยๆมาถมสีตรงนี้ สิ่งที่ได้คือเราจะได้เส้นอายไลเนอร์ที่นัวมากกว่าการเขียนอายไลเนอร์แบบที่เป็นปากกาเลย มันอยู่ช่วงประมาณตั้งกับหางคิ้วเรา ทุกคนก็ลองวัดว่าเฮ้ยหางคิ้วเราประมาณเนี้ยอายไลเนอร์เส้นอ่ะมันก็ควรจะไม่เลยหางคิ้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้สำหรับการเขียนอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ขั้นต่อไปคือถ้าเป็นคนตาแบบเราเราแนะนำให้ใช้แบบปากกาทับไปด้วย อันนี้คือเป็นเรื่องของการเพิ่มความติดทนด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้เส้นเราดูชัดกว่า เวลาเราเติมอันนี้เราแค่ทับไปให้สีตรงนี้มันชัดมากขึ้น เราจะไม่เขียนทับไปเลยทั้งอันนะ
Need to bring it up. Nothing you say makes it better.
เส้นอายไลเนอร์มันจะดูคมมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความคม ส่วนต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ตาค่อนข้างสั้น การที่เราจะทำให้ตาเราดูยาวขึ้นนอกจากการเขียนอายไลเนอร์ข้างบนแล้วคือการเขียนอายไลเนอร์ข้างล่างสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาเราดูโตแล้วก็ดูใหญ่มากขึ้น ก็ใช้เป็นแบบครีมก่อนอย่างแรกนะคะ สิ่งที่ไม่ได้เลยสำหรับคนสาวตาแบบเราที่เป็นตาสั้นนะคือการลากตาด้านล่างอะขึ้นไปติดกับอันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ตาเราดูแคบแล้วก็เล็กเข้าไปอีกนะสิ่งที่เราควรทำคือการลากให้มันดูหางตาเปิดด้านล่าง ถ้าถามว่าเปิดขนาดไหนก็คือทุกคนจะมีเส้นตาตรงเนี้ยให้ลากตามเส้นตาตรงนี้ หางตาเราจะดูเปิดออก วิธีการลากตาล่างนะคะ ก็คือให้ลากหลังตาดำนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากออกมา ตรงช่วงปลายอ่ะเราต้องตวัด คือเราไม่สามารถที่จะย้ำๆมันได้นะ ตรงนี้เราต้องเบามากที่สุด แล้วก็ใช้เล็บช่วยนะคะ เกลี่ยๆให้เส้นอ่ะมันดูฟุ้งมากขึ้น ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะเทียบให้ดูสองข้างนะคะสำหรับสาวตาสั้นที่บิงบอกคือสิ่งที่เราควรทำเราต้องทำให้ตาเราดูยาวแล้วก็ดูแผ่มากที่สุด ซึ่งอันเนี้ยเป็นทริคการเขียนอายไลเนอร์ของบิงที่เป็น everyday look ที่เราอยากจะเอามาแชร์แบบละเอียดละเอียดเนาะโอเคเดี๋ยวไปเขียนอีกข้างกันค่ะ
Bring it right back, right back to me, baby. I know my heart wants more. Give me the
สำหรับตาแบบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาสอนกรีดอายไลเนอร์แบบประมาณนี้คือปกติบิงจะกรีดเป็น everyday look นะ ถ้าวันไหนอยากได้สั้นกว่านี้ก็แค่ลดความสั้นลง ไปดูคนต่อไปกันค่ะ มาต่อที่คนที่2นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของสาวที่เราคิดว่าตาค่อนข้างคม แล้วก็มีชั้นตาที่เบ้าตาลึก จะเป็นตาที่เราคิดว่าสาวไทยหลายๆคนน่าจะมีตาแบบพอเยอะ คือตาที่ดูลึก มีเบ้าตา แล้วก็แบบดูชัด ตาจะค่อนข้างโตถ้าเทียบกับนางแบบทุกคน อันนี้จะเป็นตาที่ดู almond eye มากคือ
ก็คือสวย
ค่ะ
ก็คือมั่นอีดอก
<laughs> เราคิดว่าต้องแต่งยังไงก็ได้ให้มันดูออกมาเด้งที่สุด คือต้องคมมากที่สุด ปกติน้องเขียนอายไลเนอร์แบบไหนอะ
หนูเขียนแค่หาง
คือจริงๆแล้วตาแบบพลอยเป็นตาที่แต่งหน้าง่าย สามารถกรีดอายไลเนอร์ได้หลายแบบมากๆ ยกเว้นแบบเดียวคือหางตาตกที่ได้คือแบบเขียนขึ้นมาอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็สามารถเขียนอายไลเนอร์ได้ตั้งแต่หัวตาเลย สามารถจิกหัวตาได้ก็จะดูสวยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้อายไลเนอร์ที่เราจะเขียนให้น้องพลอยนะคะ จะเป็นรุ่น Lasting Fine นะคะ อันนี้จะเป็นแบบหัวพู่กันแบบนี้นะคะ ที่เลือกใช้อันนี้เพราะว่าจะได้เส้นที่คมแล้วก็ค่อนข้างเขียนง่ายด้วย ตาแบบพลอยหรือว่าเป็นคนใส่ฝอหน่อยสีที่เราแนะนำก็คือสีดำนะคะ ขั้นแรกคือเราแนะนำทุกคนว่าควรเขียน inliner
I'm here for you, you're not by yourself. Later talk, body talk, there's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Wrecking ball, tear apart, issues left behind.
ลากด้านล่างตรงนี้ อันนี้คือเหมือนกันกับของบิงเลยนะคะ ที่เราสอนก็คือให้ลากอันนี้ขึ้นไปประกบตรงนี้
Bring it right back, right back to me, baby. I know my heart wants more. Give me the good this time, no cap, No lies, it's our own court.
ของพลอยอย่างเงี้ยตาที่ดูเป็นแบบเนี้ยเราแนะนำว่าไม่ควรเขียนตรงเนี้ยเยอะ คือให้มันมากสุดก็คือแค่อยู่ตรงนี้พอ ให้เทียบนะคะ รูปตาแบบเนี้ยเขียนแบบเนี้ยจะดูฝรั่งแล้วก็ดูสวยมากๆ คือวิธีก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ ลากหนึ่งเส้นแล้วก็ลากเส้นล่างแล้วก็ค่อยถมตรงนี้มันจะง่ายที่สุด เสร็จแล้วสิ่งที่เพิ่มได้สำหรับคนที่เป็นตาแบบเนี้ยคือให้เพิ่มหัวตาจะดูคมยิ่งขึ้นเลยแบบดูฝรั่งมากๆ เราก็จะเขียนหัวตานะคะ
You never feel the way I feel. You don't know if my love is real.
คือเป็นการเติมแค่ช่วงหัวตาช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเราจะไม่เน้นเลย คือเราแนะนำว่าถ้าจะเขียนตาล่างให้เขียนชิดกันไปเลยจะดูแซ่บ อีกข้างค่ะ
To bring it up. Nothing you say makes it better. Wrecking ball, tear apart, issues left behind, restart. Nothing.
Finish look ที่ได้สำหรับ everyday look การกรีดอายไลเนอร์สำหรับสาวที่มีตาคมแบบน้องพลอยนะ ก็ถ้าใครมีเบ้าหน้าหรือว่ารูปตาคล้ายๆน้องพลอยก็ลองเอา trick นี้ไปกรีดดูนะคะเป็นคนต่อไป
I know we've been through way too much, but I'm confident we'll make it through. I'm here for you, you're not by yourself. Later.
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนตาที่เราเลือกมาก็คือสาวหมวยแบบ 100% ชั้นตาหลบใน แล้วก็มองจะดูไม่เห็นชั้นตา ส่วนตัวคิดว่าตาแบบแก้มอะทำยังไงก็ได้ให้มันดูออกมาเฉี่ยวที่สุด คือต้องกรีดอายไลเนอร์ให้คมให้ชัด แล้วก็ให้แบบเส้นแบบกริบอะสำหรับน้องแก้มนะคะอายไลเนอร์ที่เราจะใช้ให้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 อันนี้นะคะ ก็คือแท่งสีเขียวจะเป็นแบบ creamy เพื่อวาดโครงก่อนแล้วก็จะใช้อันนี้ตามนะคะ ที่เราเลือกใช้เป็น short brush เพราะว่าเส้นมันจะค่อนข้างกริบกว่า แล้วก็จะค่อนข้างคมกว่าตาแบบนี้อย่างที่บิงบอกคือถ้าแต่ง smoky จะสวยมากแต่ใน everyday look เราเข้าใจว่ามันไม่สามารถจะมา smoky ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นจะทำให้มีความดู smoky มากที่สุดสำหรับน้องแก้มนะคะอายไลเนอร์ที่เราจะใช้ให้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 อันนี้นะคะ ก็คือแท่งสีเขียวจะเป็นแบบ creamy เพื่อวาดโครงก่อนแล้วก็จะใช้อันนี้ตามนะคะ ที่เราเลือกใช้เป็น short brush เพราะว่าเส้นมันจะค่อนข้างกริบกว่า แล้วก็จะค่อนข้างคมกว่าจะเหมาะกับสาวหมวยตาชั้นเดียว คนที่เป็นตาชั้นเดียวจริงๆมันจะมีรอยพับเล็กๆแบบเนี้ยที่เหมือนตาสองชั้นหลบในอะเนาะคือเราสามารถเริ่มทับบนนี้ได้เลยอะ คือเราเริ่มระบายจากตรงนี้ให้มันดูมีสีมากขึ้น เพราะว่าจริงๆตาแบบนี้พอลืมตา หาย เราแค่ลากออกมาให้มันตามเส้นเหมือนของบิงเนี่ยแหละ
Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. I'm needing a new chapter, babe. Been stuck here in a bed for days. I've been staring at the
อันนี้พอเราเขียนเป็นแบบ creamy เสร็จแล้วอย่างที่บิงบอกคือเน้นการระบายให้มันดูมีความเหมือนดู smoky เนาะสำหรับใครที่ต้องการ everyday look แล้วเราก็เพิ่มเป็น short brush รุ่นนี้นะคะ คืออันนี้มันง่ายเพราะว่าเห็นป้าตาน้องคือเขียนแค่ข้างหลังก็พอแล้วข้างหน้าคือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เราก็แค่ทับตรงนี้ให้มันดูคมมากขึ้น
Right back, right back to me.
เราใช้อันนี้ทับแล้วก็ลากแค่ช่วงนี้ก็พอแล้วให้มันเป็นสามเหลี่ยมแค่ช่วงเล็กๆตรงนี้
We've been through way too much, but I'm confident we'll Make it through, I'm here for you. You're not by
ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นการไล่สีที่ดูมีความ smoky แล้วพอมองธรรมดาค่ะ เส้นมันจะประมาณนี้ซึ่งจริงๆ ถ้าคนที่หน้าอย่างเงี้ยคือถ้าดูโครงของแก้มอ่ะจะเป็นคนที่แบบทุกอย่างมันดูยกขึ้นไปหมดอยู่แล้วอ่ะถ้าเรายิ่งเขียนตายกมันก็จะยิ่งแบบดูยกไปหมดเลย จริงๆ คือแนะนำว่าให้ลากเส้นตามตรงเนี้ยออกมา เวลาเรามองล่างเราจะเห็นแล้วเราก็แค่ดึงตามอย่างเงี้ยคิดว่าแค่เขียนประมาณเนี้ยมันก็ทำให้เป็น everyday look ที่สวยได้แล้ว
Good this time, no cap, no lies, it's our own court.
สำหรับตาแบบแก้มเราเลือกมาจากเพื่อนรอบตัวที่คิดว่าคนทรงตาแบบนี้เยอะ ลองเอาแบบนี้ไปแต่งได้ มันจะทำให้เราดูหน้าเฉี่ยวขึ้น สำหรับคนนี้นะคะ เป็นตาสุดท้ายที่เราเลือกมานะคะ อันนี้เป็นตาผู้มีบุญ ต้องถามก่อนว่าปกติเขียนอายไลเนอร์แบบไหน
ถ้าปกติอะก็จะไม่ค่อยเขียนแต่ถ้าเขียนอะก็จะเขียนแบบบางๆเลยอะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองเขียนตาแบบคนตากลมๆแบบพิงนะคะ ก็จะเห็นรูปตาเลยว่าจะดูกลมแล้วก็ดูโตนะคะ ซึ่งพิงคิดว่าที่เข้าอ่ะคือการเขียนอายไลเนอร์แบบหางตกแบบสไตล์เกาหลีไปเลย เพราะว่าโทนหน้าอะไรใดๆ คนตากลมถ้าเขียนแบบหางตกจะดูสวยมากๆสำหรับตาพิงนะคะที่เราจะใช้ให้ก็คือเราจะใช้เป็นตัวสีเขียวที่เป็นรุ่น creamy อันนี้เขียนก่อนแล้วก็ตามด้วยแท่งสีชมพูอันนี้นะคะ ซึ่งบิงจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ คือหลายคนอาจจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาลหรือว่าสีดำดี คือส่วนตัวแนะนำว่าอย่างแรกคือดูกับโทนสีผมก่อน แล้วก็ดูกับโทน makeup ในแต่ละวัน อย่างวันไหนที่เราอยากได้เข้มเราก็เขียนเป็นสีดำ แต่ว่าถ้าโทนแบบประมาณพิงเนี่ย everyday look ก็ใช้สีน้ำตาลอาจจะสวยกว่า เพราะมันจะลิงก์กับตัวสีผมด้วย อย่างอันนี้เขาต่อขนตามาด้วยสำหรับคนที่ต่อขนตา มันไม่จำเป็นต้องเขียน inliner แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีเส้นตาที่ชัดอยู่แล้ว เราจะเริ่มจากหางตาเลย โอเคสำหรับของพิงนะคะ อย่างแรกเราจะใช้เป็นครีมเขียนก่อนนะคะ เราจะเขียนแค่ช่วงหางตาเท่านั้นนะคะ จะค่อยๆระบายไปเหมือนของน้องแก้มที่เราระบายให้ จะใช้การระบายแบบนี้แทนการเขียนไปเลยเนาะ ให้มาดูเส้นที่ฟุ้งมากขึ้น เราจะเขียนแค่ตรงบริเวณตรงนี้แล้วก็ลากลง จากปกติคนอื่นนะเราจะดึงอย่างนี้แล้วเราจะลากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ของพิงก็คือเราจะลากตามเส้นตาเลยก็คือลากให้มันออกมาอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบพู่กันนะคะ มาเขียนเส้นให้มันดูชัดมากขึ้น ซึ่งเส้นอันเนี้ยคนที่ต้องการเขียนอายไลเนอร์ให้เส้นดูตกอะแนะนำว่าควรเขียนเส้นบางๆ อย่าเขียนหนาเกินไป เพราะไม่งั้นมันจะดูแปลกนะคะ แนะนำว่าให้แค่เขียนเป็นเส้นเรียวๆเล็ก ๆ แบบนี้ก็พอนะคะ พอได้เส้นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ตาเราอะถ้าเชื่อมกับเส้นตาปุ๊บมันจะทำให้เราดูกลายเป็นคนที่ตาหวานมากขึ้น อันนี้นะคะจะเห็นเลยว่าความแตกต่างระหว่างตาสองข้างคือตาข้างนี้มันจะดูยาวขึ้น แล้วมันก็จะดูขี้อ้อนมากขึ้นเพิ่มความหวานมากขึ้น ถ้าใครอยากได้หวานมากกว่านี้ก็มีการเติม dolly eye หรือว่า glitter ก็จะกลายเป็นสาวหวานแบบ 100%ถ้าเทียบสองข้างจะเห็นว่าตาข้างนี้มันดูหวานแล้วก็ดูยาวกว่านะคะเหมาะกับคนที่มีรูปตาแบบตากลมๆค่ะ
Here's the deal, when you're not here, I'm not the same. I'm needing a new chapter, babe. Been
สำหรับของพิงนะคะ อันนี้ที่เสร็จออกมาคือจริงๆอ่ะเป็นการเขียนอายไลเนอร์ให้ดูธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าถ้าคนตากลมๆส่วนใหญ่อ่ะที่ไม่ชอบเขียนอายไลเนอร์จะไม่รู้ว่าตัวเองเขียนอายไลเนอร์แบบไหนจะสวย ถ้าใครมีทรงตาแบบพิงก็ลองเอา trick นี้ไปเขียนได้นะคะรับรองว่ากลายเป็นสาวหวาน 100%ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับนางแบบของเราทั้ง 4 คนนะคะ ก็จะเป็นทรงตาที่ไม่เหมือนกันเลย คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่กำลังลองเขียนอายไลเนอร์เขียนยังไงดีแบบไหนเข้ากับตาตัวเองก็ลองเขียนกันได้นะคะ จริงๆอายไลเนอร์ผิดชีวิตเปลี่ยนอายไลเนอร์ถูก คือถูกต้อง ส่วนใครที่เห็นเราใช้คลิปนี้อยากได้อายไลเนอร์ของ Dejavu ไปใช้กันบ้างนะคะ ทั้ง 3 รุ่นซึ่ง 3 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของเขานะคะ ขอบอกก่อนว่าใช้ดีมาก คือมันเขียนง่าย เส้นมันชัด แล้วที่สำคัญคือมันทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อเขียนได้ทั้งวันด้วย ก็สำหรับใครที่อยากตามนะคะ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ ส่วนใครที่อยากเข้าไปติดตาม Dejavu Thailand นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ส่วนโค้ดส่วนลดที่เราจะแจกกันนะคะ ให้ใส่โค้ด DEJASEP นะคะ จะลด 100 บาทเมื่อซื้อขั้นต่ำ200 ก็ 50% ดิ คุ้มมากเข้าไปซื้อกันด่วนๆนะคะ เพราะว่าราคาก็คือหลักร้อยเท่านั้น เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์